สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ในเช้าวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้ ในทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าขี้เกียจหรือไม่มีแรงจูงใจในการทำอะไรสักอย่าง เราอาจจะคิดว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาจากการกระทำและระบบชีวิตหรือกิจวัตรที่ไม่เหมาะสม วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือความขี้เกียจแต่เราจะไม่มองมันในแง่ลบหรือเป็นข้อบกพร่องส่วนบุคคลนะครับ แต่เราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนความรู้สึกนี้ให้กลายเป็นแรงผลักดันดีๆได้ยังไงบ้างผมเลยจะมาแบ่งปัน4แนวทางง่ายๆครับที่ทุกคนสามารถนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนมุมมองและพฤติกรรมของตัวเองให้คุณสามารถก้าวข้ามความขี้เกียจและเริ่มต้นสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการได้อย่างแท้จริงถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่1ครับแท้จริงแล้วคุณไม่ได้เป็นคนขี้เกียจครับ หลายคนชอบคิดว่าถ้าเราทำอะไรที่ดูเหมือนจะขี้เกียจแปลว่าเราต้องเป็นคนขี้เกียจแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วตัวเรากับการกระทำนั้นแยกออกจากกันได้ครับ เพราะในทางปฏิบัติการกระทำบางอย่างอาจจะต้องแก้ไข แต่ถ้าเรานำสิ่งนั้นมาเป็นตัวนิยามตัวตนของเรามันจะทำให้เราสิ้นหวังหรือหมดหวังไป เพราะความคิดว่าเราก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆหรอก แต่สิ่งที่เราตัดสินใจทำในแต่ละวันมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มาลองดูตัวอย่างกันนะครับลองนึกถึงการที่เราตื่นสายเป็นประจำเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้เกียจ แต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะเรานอนดึกไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจสิ่งที่เราควรเปลี่ยนคือเวลาเข้านอนไม่ใช่คิดว่าเราเป็นคนขี้เกียจจริงๆข้อที่2คุณอาจกำลังบ่อนทำลายระดับพลังงานของตัวเองอยู่ การมีแรงบันดาลใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องของจิตใจเพียงอย่างเดียวนะครับ มนุษย์เรามีศักยภาพหรือมีพลังงานโดยธรรมชาติ แต่บางครั้งพฤติกรรมของเราทำให้พลังงานเหล่านั้นลดลงหรือหายไป หลายต่อหลายคนที่มาบอกกับผมว่าเขารู้สึกขี้เกียจจริงๆแล้วมักทำสิ่งที่บั่นทอนพลังงานโดยไม่รู้ตัวครับเช่นการเสพโดพามีนเกินขนาดจากการเล่นเกมดูสื่อลามกหรือกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงซึ่งส่งผลทำให้เราขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งอื่นๆไป มาลองดูตัวอย่างกันนะครับคุณเคยรู้สึกเหนื่อยหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไหมครับ นั่นคือผลจากการกินอาหารที่ไม่ดีต่อร่างกายการปรับเปลี่ยนมากินอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเพิ่มพลังงานได้มากขึ้นเลยนะครับและทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นได้ด้วย ข้อที่ 3 ครับ คุณต้องสร้างโมเมนตัมครับ คนที่มีประสิทธิภาพสูงในการทำงาน มักจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างโมเมนตัมที่ดี ลองนึกถึงการขี่จักรยานครับ ตอนปั่นแรกๆมันจะรู้สึกยากๆหนืดๆหน่อย แต่พอผ่านไปสักพัก จักรยานเริ่มลอยตัวแล้ว คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้น และคุณสามารถไปได้เร็วขึ้นและไกลกว่าเดิมด้วย มันเป็นเรื่องเช่นเดียวกับการทำงานครับ ถ้าเราสามารถผ่านช่วงแรกที่รู้สึกเบื่อหรือไม่อยากทำไปได้ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ และนั่นคือจุดที่โมเมนตัมจะทำงานแทนเรา มาลองดูตัวอย่างนะครับ ลองนึกถึงตอนที่คุณไม่อยากออกกำลังกายเลย แต่พอได้เริ่มวิ่งหรือเริ่มออกกำลังกายแล้วผ่านไปสัก 5-10 นาที คุณจะรู้สึกดีขึ้นครับ แล้ววิ่งและออกกำลังกายได้นานกว่าที่คิดไว้ นี่ก็เป็นตัวอย่างในการสร้างโมเมนตัมที่ดีอย่างหนึ่งครับ ข้อที่ 4 มันไม่ใช่ปัญหาที่ตัวคุณ แต่มันคือระบบของคุณหรือกิจวัตรของคุณนั่นเอง เวลาที่เราพูดถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เรามักจะโฟกัสที่ตัวเราเองมากเกินไป เช่นคิดว่าฉันไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลย แต่ความจริงคือมันอาจไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยครับ มันเกี่ยวกับระบบการทำงานของเราต่างหาก หากคุณไม่สามารถทำสิ่งที่คุณต้องการได้ ลองพิจารณาว่าเราจะสร้างระบบใหม่ที่เหมาะสมกับเราได้ยังไง เช่นการมีคู่หูช่วยตรวจสอบงาน การตื่นเช้าขึ้นอีกนิดเพื่อตั้งใจทำสิ่งที่สำคัญ หรือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อให้เรามีเหตุผลในการทำงานมากขึ้น สำหรับตัวอย่างในข้อนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าการเขียนหนังสือมันไม่เสร็จสักที ลองตั้งกิจวัตรง่ายๆ เช่นตื่นเช้าขึ้นมาเขียนวันละ 30 นาทีทุกวัน คุณจะเห็นว่าผลงานที่ค้างอยู่มันเริ่มขยับไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ทั้งหมดนี้คือวิธีการที่จะเปลี่ยนความขี้เกียจของคุณให้กลายเป็นแรงผลักดัน และช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้ครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับ เราได้พูดคุยกันถึง 4 แนวทางในการเปลี่ยนความขี้เกียจให้กลายเป็นแรงผลักดันที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการตระหนักว่าคุณไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ แค่ต้องปรับพฤติกรรมบ้าง การระวังไม่ให้พฤติกรรมบางอย่างบั่นทอนพลังงานเรา และการสร้างโมเมนตัมที่ดี และที่สำคัญคือการวางระบบหรือกิจวัตรการทำงานที่เหมาะสมกับตัวเองครับ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความขี้เกียจ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่สามารถส่งผลให้เรามีแรงจูงใจมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาอย่างแน่นอนครับ ถ้าเราเริ่มลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนลองทบทวนตัวเอง และหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มต้นสร้างโมเมนตัมในชีวิตครับ ขอให้ทุกคนนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้และเกิดประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังในวันนี้ ถ้าชอบเนื้อหาหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ